เป็น สาลวโนทยาน สถานที่ เสด็จดับขันธปรินิพพาน นี่จะเป็นต้นสาระ นี่ และนิพพานต้นเหลงต้นตังต้น ลัง ต้นลัง จะไม่ใช่เป็นต้นไม้ที่ มีดอกใหญ่ๆนั่นไม่ใช่ ต้นสาระที่ศรีลังกา แต่ที่ ปรินิพพาน จริงๆก็จะเป็น ต้นลัง ต้นลัง มีลักษณะ ที่ มีความ สวยงาม ที่ สาลวโนทยาน เมืองกุสินารา มี ชาวพุทธ ที่ ได้ มา บูชาสักการะ สาลวโนทยาน มี ความศิลปะ มีความ สวยงาม ตามที่ ในครั้งก่อนที่ มีเรียกว่า ป่าสาระ สาระ เรียกว่าสาลวโนทยาน ที่ มีความ สำคัญต่อ พระพุทธศาสนาที่องค์นั้นได้เสด็จมา ปรินิพพานสาลวโนทยาน กุสินารานี้ มันเป็น สถานที่ มีความ ร่มรื่นสวยงามที่ ความสำคัญ เราได้มา บูชาสักการะ นี่ก็ ที่เก้าที่สิบ ธันวา ก็ ช่วงบ่าย บ่ายสองโมงก็ไม่มี คณะ มา แล้วก็มีคนอินเดียมา รู้มา บูชา ที่ก็มาเที่ยวมา ชม นี่ก็เป็น ที่ โอเค อืม เจ้ เออเออเออ เออ เออ ก็ นี่เป็นสถูปปรินิพพาน สถูปปรินิพพาน ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น ที่ ประดิษฐาน พุทธรูป ที่ ปาง ปรินิพพานที่ เราเลยนี่เป็นต้นลัง เป็นต้นลัง เป็นต้นลังที่ปรินิพพาน ก็จะเป็น แบบนี้ เป็นแบบนี้ แล้วก็จะเป็น เรียกว่า มีดอกสวยงาม เป็น ที่ มีความ สำคัญ ในหลัก พุทธศาสนา ที่ ได้ ปรินิพพาน ที่ วโนทยาน ก็เป็น ที่มีความสำคัญ เราได้ มีโอกาส เดินทางมา ไป บูชาสักการะ พระพุทธปรินิพพาน สาลวโนทยาน กุสินารานี้ ถือว่าเป็นที่มี ที่เราได้มาบูชา ปรินิพพาน เป็นดูรอยพระบาท ของพระองค์ก็ยังบวมเป่ง อยู่ที่ สำคัญเราก็ได้ มา ถึงได้มา บูชาสักการะ ที่ พุทธปรินิพพานที่ สาลวโนทยานที่เมือง กุสินารา